สังยุตตนิกายขันธวรวรรคนะ เป็นพระสูตรที่สอง กล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิคมเทวทหะของสักยะทั้งหลายในสักกะชนบท ครั้งนั้นแลภิกษุมากรูปด้วยกันปรารถนาจะไปสู่ปัจฉาภูมิชนบท เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายอภิวาทคือกราบพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ปรารถนาจะไปสู่ปัจฉาภูมิชนบท เพื่ออยู่อาศัยในปัจฉาภูมิชนบท ก็แปลว่าจะไปอยู่บำเพ็ญสมณธรรมณ ปัจฉาภูมิเนี่ยนะคือพิจารณาว่า สถานที่คือปัจฉาภูมิชนบทนี้เป็นที่สัปปายะสำหรับท่านเนี่ยนะท่านจะไปอยู่ที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เธอทั้งหลายลาสารีบุตรแล้วหรือ ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ยังไม่ได้ลาท่านพระสารีบุตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงไปลาสารีบุตรเถิดสารีบุตรนี้เป็นบัณฑิตอนุเคราะห์เพื่อนสัพพรหมจารี ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าสาธุหรือว่าอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ก็สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตรนั่งอยู่ในมณฑปเล็กๆแห่งหนึ่งที่มุงด้วยตะไคร่น้ำ ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้งนั้นแลภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าลุกจากอาสนะถวายอภิวาท ทำประทักษิณพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพากันเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรกล่าวคำปราศัยกับท่านพระสารีบุตรครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่าข้าแต่ท่านพระสารีบุตร ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาจะไปปัจฉาภูมิชนบทเพื่ออาศัยในปัจฉาภูมิชนบท ท่านพระสารีบุตรนี่ก็เริ่มพูดเป็นธรรมะเลยว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์คฤหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตเป็นผู้ถามปัญหากับภิกษุ ผู้ไปภายรัชประเทศต่างๆมีอยู่ หมายถึงว่าถ้าเธอไปในสถานที่ต่างๆไปท้องถิ่นต่างๆนะจะมีผู้ที่เป็นบัณฑิตนี่เขาอยู่กัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็พวกมนุษย์ที่เป็นบัณฑิตทดลองถามว่า พระศาสดาของพวกท่านมีวาทะว่าอย่างไรวาทะนี่แปลว่าทิฏฐินะ คือแนวคำสอนนะทิฏฐิท่านเป็นยังไง ตรัสสอนอย่างไรธรรมะทั้งหลายพวกท่านฟังดีแล้วเรียนดีแล้วใส่ใจดีแล้วทรงจำดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาบ้างหรือนะถ้าเขาถามแบบนี้นะเรียนมาพอที่จะตอบเขาได้ไหมเนี่ยนะเขาถามว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร มีทิฏฐิว่ายังไงเนี่ยนะ คือเขาสนใจมากคือเรื่องของทิฏฐิเนี่ยนะสมัยก่อนเขาให้ความสำคัญกับเรื่องทิฏฐิว่าใครมีทิศทางยังไง เนี่ยนะมีแนวทางเพื่ออะไรเนี่ยนะเขาจะสนใจกันตรงนั้น ท่านผู้มีอายุทั้งหลายพยากรณ์อย่างไรจึงจะชื่อว่าเป็นผู้กล่าวตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วจะไม่กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคำไม่จริงและพยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะ ทั้งการคล้อยตามวาทะที่ถูกไรๆจะไม่พึงถูกวินยูชนเนี่ยติเตียนได้ คือท่านพูดเนี่ยถ้าท่านตอบเขาอ่ะต้องตอบตามคำสอน และก็คำสอนที่ท่านพูดตามนั้นน่ะคนอื่นพิจารณาแล้วตำหนิไม่ได้เลยแปลว่าท่านตอบถูกต้องตามคำสอนหมดเลยนะถ้าเขาถามแบบนี้ จามินี้ตอบได้เลยใช่ไหม บอกว่าพระพุทธเจ้า มีทิฏฐิว่ายังไงสอนว่ายังไง ก็คือปัญหาเหล่านี้นะเราน่าจะเอามาสรุปคำถามไว้บ้างนะ แต่จริงๆว่าคำตอบโดยรวมๆนะจะไม่พ้นอริยสัจแต่จะยกสัจจะไหนขึ้นมาเท่านั้นเอง เนี่ยนะบางแห่งบอกว่า บวชเพื่อกำหนดรู้ทุกข์อย่างเงี้ยนะ ก็คือบวชเพื่อทำปริญญานั่นเองพระพุทธเจ้าสอนให้ทำปริญญาในทุกข์ บางสูตรก็บอกว่านี่ให้ละสมุทัยนะ บางสูตรก็ตอบว่าทำนิโรธให้แจ้งบางสูตรก็บอกว่าบำเพ็ญไตรสิกขาคืออริยมรรคเนี่ยนะ ก็ว่าโดยรวมๆแล้วคำตอบจะต้องวนอยู่ในอริยสัจทั้งสี่ข้อ แต่ตรงนี้ กล่าวต่อไปว่า ภิกษุเหล่านั้นนะว่าข้าแต่ท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าทั้งหลายมาแต่ที่ไกลเพื่อจะรู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นในสำนักท่านพระสารีบุตรดีละหนอขอเนื้อความแห่งภาษิตนั้นจงแจ่มแจ้งกับท่านพระสารีบุตรเถิดเนี่ยนะ พระสารีบุตรก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายกษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีสมณะที่เป็นบัณฑิต เป็นผู้ถามปัญหา กับภิกษุผู้ไปภัยรัชประเทศต่างๆนี่มีอยู่ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นบัณฑิตจะทดลองถามว่าพระศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายมีวาทะคือทิฏฐิว่าอย่างไรตรัสสอนอย่างไร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้วพึงพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายพระศาสดาของเราทั้งหลายตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะ นั่นนะอันนี้ตอบว่า สอนให้ละสมุทัยสัจเนี่ยนะอันนี้คำตอบนะเน้นสมุทัยสัจ เมื่อท่านทั้งหลายพยากรณ์อย่างนี้แล้ว กษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตพึงถามปัญหายิ่งขึ้นไปเนี่ยนะคือคนถามไม่ใช่ว่าตอบแล้วเขาจะเลิกถามใช่ไหมเขาก็อาศัยที่ตอบนั่นแหละมาถามใหม่ว่า ก็พระศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายสอนให้กำจัดฉันทราคะในสิ่งอะไร นะบอกให้ตัดความรักตัดความเยื่อใยนะว่างั้นพูดภาษาเราว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไงบอกว่าสอนให้ตัดความรักความเยื่อใย อ้าวสอนให้ตัดความรักความเยื่อใยในอะไร ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้ก็ตอบว่าพระศาสดาตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ องค์บอกว่าให้กำจัดความเยื่อใยในขันธ์ห้าให้หมดว่างั้นนะ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อท่านพยากรณ์อย่างนี้แล้วกษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตพึงถามปัญหายิ่งขึ้นไปว่า พระศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายเห็นโทษอะไรจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีโทษหรือยังไงนะไปตัดเยื่อใยซะได้เนี่ยนะ ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงพยากรณ์ว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายก็เมื่อบุคคลมีความกำหนัดมีความพอใจความรักความกระหายความกวนกวาย ความทยานอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่ไปปราศคือไม่ไปปราศจากไปแล้ว คือหมายถึงว่าถ้าผู้ที่ยังมีความรักความพอใจความกระหายอยู่ในรูปยังทยานในเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสย่อมเกิดขึ้นเพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แปรปรวนเป็นอื่นไป ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พระศาสดาของเราทั้งหลายเห็นโทษนี้แลจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ก็ ตอบได้นะ ทวนอีกครั้งหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไรบอกสอนให้ตัดราคะในขันธ์ห้า ฉันทะแปลว่าพอใจราคะแปลว่าความกำหนัดนะก็คือตัดความกำหนัดความรักใคร่เยื่อใยในขันธ์ห้า ให้กำจัดความรักความเยื่อใยก่อนแล้ว ตัดความรักความเยื่อใยในอะไรบอกในขันธ์ห้า เอาแล้วเห็นโทษอะไรอ่ะเห็นโทษของการติดข้องด้วยฉันทราคะในขันธ์ห้าอย่างไรอ่ะจึงให้ละ หรือว่าถ้าไปติดไปข้องในขันธ์ห้ามันมีโทษอะไร ทำไมจึงต้องละมัน ท่านก็บอกว่าถ้ายังไม่ตัดความเยื่อใยในขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้าเราเนี่ยแปรปรวนไป อะไรเกิดขึ้นนะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็จะเกิดขึ้น เพราะขันธ์ที่มันเที่ยงไม่มีใช่ไหมมันต้องแปรปรวนอยู่แล้วทีนี้ผู้ที่แปรปรวนในขันธ์ห้าที่จะไม่โสกะปริเทวะเพราะขันธ์เหล่านั้นแปรปรวนมันก็ไม่ใช่ฐานะอยู่แล้ว เมื่อขันธ์ห้าแปรปรวนโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสย่อมมีอย่างแน่นอนนะ คำว่าแปรปรวนของเรานี้จะแปรแค่ไหนแค่เศรษฐกิจมันลดลงหรือว่าแค่ไหนจึงจะก่อให้เกิดโสกะ ตรงนี้เนี่ยนะถ้าศึกษาปฏิจจสมุปบาทมาดีนะท่านลัดตัณหาไปหาโสกะปริเทวะเลยไอ้ระหว่างนั้นเนี่ย เรียกว่าย่นไว้แล้วเนี่ยนะรู้กันว่า ถ้ายังมีฉันทราคะในขันธ์ห้าอยู่นะอุปาทานก็เกิดถ้าอุปาทานเกิดภพก็เกิดถ้าภพเกิด ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสมันก็เกิดอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วก็ ที่สำคัญมากนะขันธ์ห้าที่เกิดไม่ว่าจะภพใดอ่ะที่เที่ยงไม่มีหรอก เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงเนี่ยนะก็ต้องเสียใจนะ แล้วก็เสียใจปัญหาที่มันชัดเจนมากใหญ่ๆโตๆก็คือปัญหาเรื่องการเกิดและการตายนี่แหละ โดยเฉพาะถ้าคนอื่นตายเราก็เสียใจตัวเราเองถ้ารู้ว่าจะตายเราก็เดือดร้อนอีกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอย่างตรงๆเลยคือความตายนี่ก็เป็นสิ่งที่เดือดร้อนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าขันธ์ห้ายังไงมันต้องแตกทำลายแปลว่าตายแน่นอนตายทุกคนหมดทีนี้เอ๊ะทำยังไงจะได้ไม่ต้องโศกะปริเทวะล่ะ ถามว่าเอ๊ะแล้ว ต้องการตัดแค่โศกะของภพนี้เท่านั้นหรือบอกไม่ใช่ให้รู้เถอะว่าการเกิดหรือการมีขันธ์ห้าไม่ว่าจะมีในภพใดๆก็เป็นที่ตั้งแห่งโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทุกภพไป